การออกแบบ Effective Homework นะครับ ปกติโลกของ Education จะมีส่วนสำคัญมาก ๆ อยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกคือส่วนของ knowledge นะครับ แต่ knowledge เมื่อเวลาผ่านไปส่วนใหญ่ก็จะลืม ส่วนที่ 2 คือส่วนของ skill หรือ ability นะครับ อันนี้ครับ ถ้าเด็กทำได้แล้วจะทำได้เลยทั้งชีวิต British Curriculum เนี่ย การศึกษาของประเทศอังกฤษจึงเน้น ในเรื่องของการพัฒนา skill แล้วก็ ability มาก ๆ โดยเขามีความเชื่อว่า ถ้าเด็กได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be จริงๆเนี่ย คุณครูเขาจะสามารถพัฒนา skill ทุก ๆ ด้านของเด็ก ให้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดได้ อย่างมีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของประโยชน์ของ Homework ก่อนนะครับ ประโยชน์ของ Homework สำหรับเด็กๆเนี่ยครับ เน้นส่งเสริมพัฒนาการ เน้นส่งเสริม positive mindset ต่อการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ skill เนี่ยครับ intrapersonal skill เป็น skill สำคัญสูงสุด ที่เด็กจะได้มีพัฒนาการจากการได้รับการ assignment homework ที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะครับ อันที่สองคือส่วนของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับครูนะครับ Homework เนี่ยคุณครูสามารถเอา feedback มาใช้ในการวางแผนการสอน การพัฒนาเด็กๆได้นะครับ ในส่วนของ parent Homework เปิดโอกาสให้ parent ได้สนับสนุนได้ส่งเสริม ได้เติมเต็ม skill ด้านต่างๆของลูก และที่สำคัญที่สุดคือได้ช่วยลูกในการค้นหาตัวเองให้เจอว่า สิ่งที่เขา born to be จริงๆ คืออะไรนะครับ Effective homework homework ที่มีประสิทธิภาพนะครับ เงื่อนไขแรกเลยก็คือ homework จะต้องครอบคลุม สิ่งที่เด็กเพิ่งเรียนจบในวันนั้น และก็จะต้องครอบคลุมความรู้ทั้งหมด รวมทั้งทักษะทั้งหมด ที่เด็กได้เรียนมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สองคือ homework เนี่ย จะ effective มาก ๆ ถ้าถูกออกแบบมาเพื่อการทบทวนหรือการ reinforce ทักษะความรู้ทั้งหมดที่เด็กได้เคยเรียนมา โดยนำเอาทั้งหมดมาประมวลรวมกันเพื่อทำการบ้านชิ้นนั้นให้ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ Homework เป็นโอกาสทองในการส่งเสริม continuous learning นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเชื่อมโยงความรู้และก็ทักษะทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ จะต้องเชื่อมโยงและก็ต่อเนื่องในเรื่องบรรยากาศการเรียนรู้ทั้งภายในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนหรือที่บ้านเนี่ยนะครับ Homework จะต้องถูกออกแบบมาเพื่อ improve self concept ของเด็กๆนะครับ โดยเฉพาะความสามารถในการเรียนรู้ as a learner เด็กๆจะต้องมีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจ แล้วก็มีความเข้าใจถึงการเป็น learner ที่ดีตลอดไปอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายคือ Homework จะต้องเติมเต็มทัศนคติในแง่บวก ต่อการเรียนรู้ในทุกๆด้านของเด็ก ทั้งในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนจนตลอดชีวิตนะครับ โดยบทสรุปก็คือถ้าพ่อแม่ ถ้าเด็กๆ ถ้าครูมีความสนใจ มีความใส่ใจ เห็นประโยชน์ เห็นเป้าหมายที่แท้จริงของการ assign homework ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างคน แล้วก็ทำ homework ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เขา assign มานะครับ มันจะเป็นประโยชน์มหาศาลเลยครับ ในการพัฒนาเด็กๆคนหนึ่ง ให้ได้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดของ skill ได้ครับ